หนังสือ ตำนานแห่งเสรีภาพและหนทางแห่งการภาวนา The Myth of Freedom and the Way of Meditation โดย เชอเกียม ตรุงปะ ผู้เขียน อนุสรณ์ ติปยานนท์ ผู้แปล สำนักพิมพ์ศรีปัญญา
ม่านแห่งทวิลักษณ์ ดังที่เราได้แจกแจงกันมาแล้วว่า ความเบื่อหน่ายเป็นกุญแจสำคัญในการฝึกฝนสมาธิภาวนา ไม่มีหนทางใดที่เราจะเข้าถึงความลึกซึ้งแห่งสมาธิภาวนาได้ นอกจากจะผ่านทางความเบื่อหน่าย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมองให้ออกถึงความต้องการที่ค้นหาสิ่งยืนยัน การมีอยู่จริงของตัวตน แม้แต่การได้เผชิญหน้าหรือสัมพันธ์กับความเบื่อหน่าย ก็อาจเป็นกลลวงอีกแบบหนึ่งได้ในตัวของมันเอง เป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราใช้พนอหล่อเลี้ยงอัตตา เพื่อสร้างความรู้สึกปลอดภัยในการฝึกฝนสมาธิภาวนาของเรา มีบางสิ่งที่เราจำต้องเข้าเผชิญหน้านอกเหนือจากความเบื่อหน่าย สิ่งนี้ได้แก่สถานการณ์จริงในชีวิตอันได้แก่ ความรักและความชัง ความผิดหวัง และอารมณ์ความรู้สึกนานาอันเป็นอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนและเป็นสิ่งพื้นฐานยิ่ง แม้ว่าเราจะสามารถฝึกฝนวิปัสสนาสมาธิได้ โดยยึดการหายใจเป็นหลัก ในวงเล็บ อานาปานสติ แต่เราก็ไม่ควรละเลยดินแดนอันยิ่งใหญ่แห่งนิวรณ์ หรือสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายอันทรงพลังและมิอาจคาดเดาได้ คุณอาจเสร็จสิ้นการปฏิบัติสมาธิที่คุณใช้เผชิญกับความเบื่อหน่ายลง ครั้นแล้วคุณก็เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น และอยากจะโทรศัพท์หาเพื่อน แต่แล้วคุณกลับพบว่าได้ลืมชำระค่าโทรศัพท์ จนทำให้มันถูกตัดสายไปแล้ว คุณไม่สามารถสะกดกั้นอารมณ์ต่อไปได้อีก นี่ไม่ใช่ความผิดของฉัน เมียของฉันต้องหยิบบิลไปผิดแน่ๆ หรือไม่ก็ เขาไม่มีสิทธิ์จะทำเช่นนี้ คุณอาจมีความคิดอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นมาได้ เหตุขุ่นข้องหมองใจเหล่านี้อุบัติขึ้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ เราจะเริ่มตระหนักได้ว่าการฝึกฝนทั้งหลายของเรานั้นเป็นไปเพื่อหาสิ่งยึดเหนี่ยว เรายังมีความเชื่อในความกลมกลืน ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรา เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการทำลายล้างสิ่งยึดเหนี่ยวเหล่านี้ มันทำลายทั้งความมั่นคงและความสงบสุขของเรา มันเปิดโอกาสให้เราได้สัมพันธ์กับอารมณ์พื้นฐานของตัวเอง ถึงแม้เราจะเห็นได้ถึงโครงสร้างพื้นฐานของกระบวนการปรุงแต่งเช่นนี้ ก็ยังมีอารมณ์อันรุนแรงบางอย่างที่อยากจะจัดการและท้าทายเป็นอย่างยิ่ง ในการเผชิญหน้ากับอารมณ์เหล่านี้ เราไม่เพียงจะต้องรับมือกับขันธ์ที่ห้าหรือวิญญาณขันธ์เท่านั้น หากเรายังต้องต่อกรกับขันธ์ที่สี่อันได้แก่สังขาร หรือการปรุงแต่ง อารมณ์นั้นก่อขึ้นจากพลัง ซึ่งอาจเปรียบได้กับน้ำ กับกระบวนการความคิดแบบแบ่งแยก ซึ่งเปรียบได้กับเม็ดสีหรือเนื้อสี เมื่อพลังความคิดถูกผสมรวมเข้าด้วยกัน มันจะก่อให้เกิดอารมณ์อันแจ่มชัดหลากสี ความคิดปรุงแต่งจะมอบที่ทางให้แก่พลัง ให้มันสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆได้ ซึ่งทำให้อารมณ์แจ่มชัดกล้าแข็งขึ้นมา โดยพื้นฐานแล้ว เหตุที่ทำให้อารมณ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ เจ็บปวด และรันทด ก็เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่ออารมณ์นั้น ไม่กระจ่างชัดนั่นเอง ในขันธ์ที่ห้า โครงสร้างของอัตตาจะทรงประสิทธิภาพจนกระทั่งเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างกลไกแห่งอัตตากับตัวอวิชชา เปรียบดังว่า เหล่าเสนาอำมาตย์ได้ครอบครองอำนาจมากกว่าตัวองค์กษัตริย์เอง ณ จุดนี้ที่อารมณ์เริ่มก่อความเจ็บปวดให้กับเรา เพราะคุณเริ่มไม่แน่ใจเสียแล้วว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีต่ออารมณ์นั้นเป็นไปในรูปแบบใดกันแน่ อันทำให้เกิดความขัดแย้งใหญ่หลวงขึ้น คุณรู้สึกเหมือนถูกครอบงำด้วยห้วงอารมณ์จนสูญเสียตัวตนและไร้การควบคุมอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ ความเจ็บปวดแห่งห้วงอารมณ์จึงอุบัติขึ้นจากความขัดแย้งนี้ จากจุดที่ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างขัดแย้งคลุมเครือ อย่างไรก็ตาม หากผู้ใดเริ่มสัมพันธ์อย่างชัดแจ้งแทงตลอดกับอารมณ์ เมื่อนั้นมันก็จะไม่ได้เป็นปัญหาที่อยู่ภายนอกอีกต่อไป เราจะสามารถสร้างสัมพันธ์อย่างแนบสนิทกับอารมณ์ และสงครามระหว่างอารมณ์กับตัวคุณ สงครามระหว่างตัวคุณกับอารมณ์ความรู้สึก สงครามระหว่างตัวคุณกับโลกภายนอก ก็จะกลายเป็นที่โปร่งใส นี่หมายรวมถึงการขจัดม่านแห่งทวิลักษณ์ที่ถูกถักทอขึ้นด้วยการปรุงแต่งทั้งหลาย ซึ่งก็คือประสบการณ์แห่งสุญญตภาวะ อันเป็นการว่างจากสมมุติบัญญัติทั้งปวง เป็นความว่างเปล่าอันแท้จริง ในความเป็นจริงแล้ว เราหาได้มองสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริงไม่ เมื่อเรารับรู้สิ่งใด เราจะเพ่งมองพิจารณามัน การพินิจมองในที่นี้ คือการมุ่งติดป้ายชื่อและโยงใยกับสิ่งนั้นๆ ในขณะที่การเห็นหมายถึง การยอมรับสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น แต่การมองกลับหมายถึง การลงแรงอย่างไร้ประโยชน์ เพื่อสร้างความแน่ใจว่าคุณยังคงปลอดภัยอยู่ ว่าไม่มีสิ่งใดมาก่อกวนความสัมพันธ์ของคุณที่มีต่อโลก ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องจัดสร้างระบบป้องกันตัวของเรา โดยวิธีการจัดทุกสิ่งให้เป็นหมวดหมู่ ตั้งชื่อให้กับมัน ใช้นามบัญญัติอันเราคุ้นเคย เพื่อบ่งบอกถึงความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์ ให้มันกลมกลืนเข้าด้วยกัน แล้วด้วยความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนี้เอง ที่นำความสุขและความสบายใจชั่วครั้งชั่วคราวมาให้กับเรา วิธีการหยาบๆที่ใช้แสวงหาหลักหมายจากอารมณ์ความรู้สึกของเรานั้น ช่างอ่อนเขลา เราต้องกระทำดังนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยปราศจากความพยายามที่จะเข้าสัมพันธ์กับอารมณ์ความรู้สึกของเรา ว่าเป็นสิ่งที่หลากหลายและมีชีวิตชีวา ทว่าเรากลับมองโลกว่าเป็นสิ่งแข็งกระด้างตายตัว ทุกสิ่งรอบตัวถูกแช่แข็ง ทุกพื้นที่ว่างถูกแช่เย็นจนแข็งตัวไปสิ้น เราแลเห็นโฉมหน้าของโลกว่าเป็นสิ่งที่แข็งกระด้าง ดุจดังโลหะหรือพลาสติก เราได้แลเห็นสีสันต่างๆดังที่มันเป็น ทว่ากลับเป็นสีพลาสติกยิ่งกว่าสีรุ้ง คุณสมบัติอันแข็งตัวนี้คือม่านแห่งทวิลักษณ์ที่เราเอ่ยถึง ซึ่งหาได้หมายความว่าเราไม่ควรสัมผัสรับรู้พื้นผิวของหินหรืออิฐว่าเป็นของแข็ง สภาพทางกายภาพของของแข็งใดย่อมไม่ข้องเกี่ยวกับความแข็งกระด้างแห่งจิตใจ ซึ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่นี้คือ อาการแข็งตัวแห่งจิตใจ อันเป็นความหยาบกระด้าง เป็นคุณสมบัติเยี่ยงเนื้อโลหะ ที่จริงแล้วเป็นเรื่องน่าสนใจมากทีเดียว ที่เราได้แลเห็นโลกอันแข็งกระด้างตายตัวจากมุมของเรา อันทำให้เราระลึกได้ว่าการรับรู้นั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวยิ่ง และรวมศูนย์อยู่ที่อัตตา เป็นเรื่องยากมากที่ใครผู้ใดจะสัมผัสกับสุญญตภาวะอย่างเฉียบพลัน อันเป็นภาวะที่ปราศจากซึ่งสมมุติบัญญัติ และปราศจากม่านบังตาแห่งทวิลักษณ์ทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนอย่างง่ายๆ เพื่อให้เราได้รับรู้ถึงคุณลักษณ์อันโปร่งใสของความคิดและห้วงอารมณ์ และแล้วเราจึงค่อยก้าวข้ามความโปร่งใสอันเป็นสัมพันธ์นั้นไป นั่นคือก้าวข้ามความรู้สึกที่ว่ามีตัวคุณเป็นผู้เฝ้ามองความโปร่งใสของความคิดและอารมณ์นั้นๆอยู่ กล่าวอีกนัยหนึ่ง กระบวนการความคิดและห้วงอารมณ์เป็นของโปร่งใส และมันได้อุบัติขึ้นในที่ว่าง คุณลักษณะของพื้นที่ว่างนั้น เมื่อสรรพสิ่งได้อุบัติและดำเนินกิจกรรมของมันนั้น จะกลายเป็นพื้นที่ว่างอันอุดมแห่งอุบายวิธี เพื่อกระทำการร่วมกับสถานการณ์จริงในชีวิต ในความเป็นจริงแล้ว ด้านอันสร้างสรรค์ของอารมณ์และสถานการณ์แห่งชีวิตจริง จะแลเห็นได้ก็ต่อเมื่อเรามุ่งสัมผัสกับความว่างมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้น ถ้าหากความสัมพันธ์ของบุคคลใด ที่มีต่อที่ว่างได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเหมาะสม ได้ถูกรับรู้อย่างเหมาะสม ความลังเลสงสัยก็จะสูญสิ้นไป ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ คือการเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ ซึ่งแตกต่างอย่างมากกับมุมมองแบบเดิม ที่พยายามจะเก็บกดอารมณ์ หรือระเบิดมันออกมา หากเรากักเก็บอารมณ์ไว้ ก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะนั่นหมายความว่าเราได้ตีตราอารมณ์ว่าเป็นสิ่งเลวร้าย น่าชัง ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์ของเราที่มีต่ออารมณ์นั้น ไม่ได้เป็นไปอย่างเปิดกว้าง เมื่อใดที่เราพยายามจะเก็บกดมันเอาไว้ ไม่ช้าก็เร็ว มันจะโผล่พ้นและระเบิดออกมา ส่วนอีกหนทางหนึ่งนั้นคือ คุณปลดปล่อยอารมณ์ออกมาและให้มันจูงคุณไป การจัดการอารมณ์ด้วยวิธีนี้ มักเกิดจากความรู้สึกหวาดหวั่น เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณและอารมณ์ของคุณ ไม่เป็นไปดังที่หมาย นี่เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ใช้หนีออกจากอารมณ์ที่เป็นอยู่จริง เป็นการปลดปล่อยอีกแบบหนึ่ง เป็นการปลดปล่อยอย่างเทียมๆ เป็นความสับสนระหว่างจิตกับกาย โดยคิดว่าการปลดปล่อยอารมณ์ออกมาด้วยการกระทำจะช่วยบรรเทาอารมณ์นั้นลงได้ จะช่วยผ่อนคลายความขุ่นข้องหมองใจ แต่การกลับเป็นว่ามันได้เสริมแรงแข็งกล้าให้กับอารมณ์ ให้อารมณ์ทรงพลังมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์กับจิตใจดูจะไม่แจ่มชัดณจุดนี้ ด้วยเหตุนี้ หนทางอันชาญฉลาดที่เราพึงใช้จัดการกับอารมณ์ได้แก่ ความพยายามที่จะเข้าสัมพันธ์กับคุณลักษณ์ขั้นพื้นฐานของมัน อันได้แก่ คุณลักษณ์เชิงนามธรรมซึ่งเป็นแก่นแท้ทางอารมณ์ ซึ่งเป็นธรรมชาติพื้นฐานของมัน นั่นคือตัวพลังงาน หากเราสามารถเข้าสัมผัสกับพลังงานนั้นได้ พลังนั้นจะไม่ขัดแย้งกับคุณ มันจะกลายเป็นกระบวนการธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้ การเก็บกดหรือปล่อยให้ถูกลากจูงไปโดยอารมณ์ จึงเป็นสิ่งไม่จำเป็น เมื่อใดที่เราได้แลเห็นคุณลักษณ์ขั้นพื้นฐานของอารมณ์อย่างหมดจดตามความเป็นจริง อันได้แก่ สุญญตภาวะ ม่านหรือกำแพงที่กั้นระหว่างตัวคุณกับอารมณ์ ความรู้สึกของคุณ ความสัมพันธ์อันน่าหวาดหวั่นที่คุณมีต่ออารมณ์ ความรู้สึกจะถูกกำจัดออกไป ไม่ใช่การกำจัดออกไป แต่หากหมายถึงการมองเห็นอย่างหมดจด เมื่อไม่มีความหวาดหวั่นเจือปนอยู่ในกระบวนการการจัดการกับอารมณ์ คุณจะเริ่มติดต่อสัมพันธ์กับมันได้อย่างหมดจดเหมาะสม คุณจะเป็นดั่งช่างที่มีความชำนาญในวิชา ที่ไม่ตื่นกลัวลนลาน แต่ทำงานตรงหน้าอย่างช่ำชองหมดจด เราได้พูดกันมาถึงหนทางในการจัดการกับวิญญาณขันธ์ อันเป็นพัฒนาการขั้นสุดท้ายแห่งอัตตา ทั้งเราได้เรียนรู้ศึกษาถึงวิธีการจัดการกับสมมุติบัญญัติทั้งหลาย เมื่อเราพูดถึงการจัดการ เราไม่ได้พูดถึงการเข่นฆ่าทำลายมัน แต่เรากำลังพูดถึงการแลเห็นมันอย่างแจ่มแจ้ง และแปรเปลี่ยนสถานะอันสับสนของมันไปสู่สภาวะธรรม โดยเรายังคงใช้พลังความคิด พลังจากอารมณ์ และพลังจากสมมุติบัญญัติทั้งหลายอยู่ โดยทั่วไปแล้ว เมื่อความคิดเรื่องอัตตาปรากฏขึ้น ปฏิกิริยาโดยพลันจากหมู่ผู้ฟังจะมีต่อมันดังทรชน ดังศัตรู คุณมีความรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องทำลายอัตตาทำลายความเป็นตัวฉันลง อันไม่แตกต่างจากวิธีคิดแบบฆ่าตัวตาย หรือพวกมาโซคิสต์ ผู้คนส่วนใหญ่มักมีความคิดในทำนองนี้ เพราะว่าเมื่อเราพูดถึงศาสนธรรม เรามักจะคิดว่าเรากำลังต่อสู้กับความชั่วร้าย เรายืนอยู่ในฝ่ายดี ศาสนธรรมคือความดีขั้นอันติมะ เป็นอุดมคติขั้นสูงสุด คือสัญลักษณ์แห่งความดี ด้วยเหตุนี้ อีกฝ่ายหนึ่งจึงเป็นความชั่วร้าย ทว่าศาสนธรรมที่แท้ไม่ใช่การทำสงคราม ทว่าเป็นการฝึกฝนอหิงสธรรมขั้นสูงสุด เราไม่ควรมองว่าส่วนใดส่วนหนึ่งในตัวเราเป็นดั่งทรชน เป็นดั่งศัตรูร้าย แต่เราควรใช้ทุกสิ่งที่มีอยู่ในตัวให้เป็นดั่งส่วนหนึ่งของกระบวนการธรรมชาติของชีวิต ในทันทีที่แนวคิดเกี่ยวกับการแบ่งขั้วระหว่างดีเลวอุบัติขึ้น เราจะติดอยู่ใต้กับดักแห่งวัตถุนิยมทางศาสนธรรม อันเป็นไปเพื่อการได้รับความสุข ความสมหวังในแบบพื้นๆ
เพื่อใช้หล่อเลี้ยงอัตตาตัวตน ด้วยเหตุนี้ ม่านแห่งทวิลักษณ์จึงไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำลายล้าง หรือขจัดออก ทว่าด้วยการแลเห็นห้วงอารมณ์ดังที่มันเป็น ทำให้เรามีวัตถุดิบที่จะใช้ฝึกฝนตนอย่างสร้างสรรค์ และนำเราไปสู่การประจักษ์ว่า แนวคิดแห่งสังสารวัฏนี้ ย่อมต้องอิงอาศัยอยู่กับแนวคิดนิรวาน และแนวคิดเรื่องนิรวานก็ต้องอาศัยแนวคิดสังสารวัฏเช่นกัน สภาวะทั้งคู่นี้ล้วนอิงอาศัยซึ่งกันและกัน หากปราศจากอวิชชาเสียแล้ว ย่อมไร้ซึ่งปัญญาด้วยเช่นกัน